หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ บุคคลต้นแบบแห่งศรัทธา หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแห่งวัดสแก่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีเมตตาและมีบารมีธรรมสูงยิ่ง ท่านถือกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช 2447 ที่อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่ยังเด็ก ท่านก็มีนิสัยรักสงบ ไม่ชอบความวุ่นวาย เมื่อเติบใหญ่ได้บวชเป็นพระภิกษุ และตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจังในพระธรรมวินัย หลวงปู่ดู่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่สะสม ไม่ยึดติดในลาภยศสรรเสริญ ท่านสอนศิษย์ทุกคนด้วยความจริงใจ คำสอนของท่านมักจะตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม โดยเฉพาะการเน้นเรื่องการภาวนา พุทโธ ท่านสอนว่า ไม่ว่าทำอะไร ให้นึกพุทโธอยู่ในใจเสมอ เพราะคำว่าพุทโธ คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ศิษย์ของหลวงปู่ดู่มีมากมาย ทั้งข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และชาวบ้านทั่วไป ต่างศรัทธาในคำสอนของท่าน เพราะเป็นคำสอนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงในชีวิต หลวงปู่ไม่เคยบอกให้ใครมางมงาย หรือเชื่ออย่างไม่มีเหตุผล แต่ท่านย้ำเสมอว่าให้พิสูจน์ด้วยการปฏิบัติภาวนาด้วยตนเอง สิ่งที่ทำให้หลวงปู่เป็นบุคคลต้นแบบแห่งศรัทธา ไม่ใช่เพียงเพราะท่านเป็นพระเกจิผู้ศักดิ์สิทธิ์ แต่เพราะท่านทำให้ผู้คนหันกลับมาศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง ศรัทธาที่ไม่หวังผลตอบแทน แต่เป็นศรัทธาที่พาให้เกิดการปฏิบัติ เกิดการพัฒนาจิตใจ เกิดปัญญา และเกิดความสงบเย็นในชีวิต หากเราจะยกแบบอย่างของศรัทธาที่แท้จริง หลวงปู่ดู่จึงเป็นตัวอย่างที่สว่างไสว เป็นแสงนำทางให้กับผู้ศรัทธาจำนวนมาก จนถึงทุกวันนี้ กดติดตามเพื่อรับฟังคลิปต่อไปนะครับ